สวัสดีค่ะ
หนูมาเป็นคุณหมอค่ะ หนูได้ของเล่นอยู่ค่ะ
หนูหายไข้ยัง
ยังค่ะ
หนูกินยายังคะ
กินแล้วกินกับยาส้ม ที่หนูไปโรงพยาบาลที่คุณเอาเอายาสีส้มมาให้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หนูเจ็บตรงนะสิ เจ็บเหรอ หนูเป็นไร
ขาด
ฮะ
ขาด
ลิ้นขาด <laughs> โอ้ย ไข่เบิดคืน ยามมื้อเช้าก็ไข้อีก ก็เลยให้กินยา
แม่
มึงตาลุยๆพี่น้อง นี่นี่ถ้าเป็นไข้นี่ ชัดเลยคือตา ตาลุย เนเน่
อ่ะอ่ะอ่ะวมาวมามา
ตอนนี้หนูเล่นหนูเล่นอะไรคะ ตอนนี้หนูเล่นอะไร
หนูเล่นของเล่น
หนูเป็นอะไรคะ
ใคร
ไม่ใช่ หนูเล่นตาอะไร เล่นตาคุณหมอเหรอ
ใช่
หรือเสริมสวย
ใช่นี่คือ
พ่อหน่อยมากินข้าวยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังไม่มาเหรอ
ใช่ยังไม่มายังทำยังทำไม่สร้างก่อสร้างอยู่
ยังทำก่อสร้างอยู่ หนูสงสารพ่อไหม
สงสาร
พ่อร้อนไหม
ร้อน
อืม หนูก็ร้อน พ่อก็ร้อน
ให้หนูไปเอาน้องก่อนนะ
เอาน้องอะไร
เอาน้องมาเล่นชิงช้าเอาน้องแมว ไปก่อนนะ ไปเอาก่อนนะ
น้องแมวหนูอยู่ไหน
น้องแมวอยู่นู้น
มาแล้วตาหน่อย ตาหน่อยมาแล้ว ว่ายีพาพี่น้องไปจอบเบิ่งตาหน่อย มาแล้ว มาจากทำงาน พ่อมาแล้วเปิดประตูให้แม่ แม่จะไปหาข้าวให้พ่อกิน มาจากทำงาน เพื่อเปิดน้ำไว้ดิ อยู่บ้านเท่ากับหา มาแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหม
ร้อนแดด
<laughs> ร้อนแดด
ต่อยห่วง
ฮะ ได้อยู่บ่
ต่อยห่วงนั่งยามม่วน
กินสมดีดีแต่ไปเฮ็ดงานนี่
ฮะ
กินสมดีดีแต่ไปเฮ็ดงานนี่สนุก มันฮ้อน มา แกงไก่ใส่ฟักไว้ให้กิน มื้อแลงสิต้มจืดให้กิน
ต้มจืดยัง
ต้มจืดฟักใส่กระดูกหมู
โอ้เยี่ยม
มื้อเช้าไปซื้อ
ของชอบ
ก็เล้งเด้กระดูกเล้งเด้
เออนั่นแหละ
มื้อเช้าไปซื้ออัน
ไหน
ข้าว
กับข้าวมีอะไรกินมั่ง
<laughs>
โอ้แกงไก่
นี่ผักเขาก็มี
ลาบคั่วเหรอ
ลาบขัวแล้ว
เอาเสร็จแล้ว
เก็บของเสร็จแล้วเหรอเบบี
เพิ่นหักพ่อเพิ่น
เอา
เอา
ฟัง
ถ้าพ่อมาต้องทำไง
เบบีทำไง ถอยไปไกล <laughs> โอ้โห
เพิ่นถ้าพ่อเพิ่นมาเมื่อกี้
อย่าร้องเบบีอย่าร้องคิดถึงพ่อเหรออย่าร้องโอ้เบบี เบบี โอ้อย่าร้องอย่าร้อง
ปอเสาะพอ
จุ๊บพ่อหรือยังเบบี
พี่สิหาข้าวให้ตาน้อยกินมื้อเช้าเพชรไปซื้อข้าวหั่นน่ะกระสอบนั่น
เบบี
นะ
เบบีเบบี
สามร้อย
เบบีคะ
ซื้อมาไว้ยามเราบ่มียามเราบ่มีเงิน
เบบีร้องไหมเบบีปวดหัวไหมลูก
อย่างน้อยๆก็มีข้าวกินเนาะพี่น้อง
เปิด ไม่
ฮะ เบบีพี่ปวดหัวไหม
ตาน้อยก็หัวตามา
ตาเหลือนเลย
เออตาเลือนเลย
ไข้วันเดียวตาเหลือนเลย
แต่ว่านอนอยู่เด้แต่ว่าหั้นตาเป็นหยังคือเหลือนข้อยก็บ่เข้าใจ
มันบ่มีแห้งเจ็บเจ็บเจ็บแค่เก็บเจ็บลิ้นหรือเปล่าลูก
เจ็บ
อย่ากินน้ำเย็นเยอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่หาข้าวให้ตาหน่อยกินก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เนเน่ หาข้าวให้พ่อกินสิ พ่อมาเหนื่อยๆน่ะ นู่นกล่องข้าวอยู่นู่น ไปหาข้าวมาให้พ่อกิน
ใส่กางเกงอะไรทำไมมันแน่นจัง ฮะ กางเกงอะไรนี่ ไม่ต้องไม่ต้องพ่อทำเอง
หา ยก ยกกล่องข้าวยกกล่องข้าวไปให้พ่อ กล่องข้าวอยู่นะ
โอ้โห
ทำเอง
นู่นกล่องข้าวแม่กระติบข้าวแม่กระติบข้าวน่ะยกมาให้พ่อ
มัน มันมันจะหกมันจะหก มากินกับพ่อไหม
พ่อนี่ของแม่
อันไหนของแม่
อันนี้
โอ้โห พ่อกินไม่ได้เหรอ
ไปเอากล่องข้าวมาให้พ่อ
อันนี้ก็ของแม่อันนี้ก็ของแม่
เอาแล้วพ่อกินอันไหนล่ะ
อันนี้ก็ของ
เอาที่พ่อกินถูกๆอ่ะ
เอาให้พ่ออ่ะเอาให้พ่อ
ทำไมพูดอย่างนั้นแบบเป็นเป็นอะไรทำไมพูดอย่างนั้น
เป็นหวัดคือแม่นี่แหล้วแม่ก็เป็น
อยู่
เนี่ยพูดให้พ่อฟังดิ
จ้ะ ที่ของพ่อที่ของ
แม่ล้างตู้เย็นใหม่ อย่าไปเปิดบ่อย
หนูจะกินอะไร
จ้า หนูจะกินไข่หยา
หนูจะกินข้าวผัดไหม
อย่าให้
กินข้าวหยา ไม่อยากกินข้าวหยา
อย่าเล่นอย่าเล่น
มา ลาบขวดเมื่อเช้านี่แค่ว่าบ่กินก็เลยขวลาบให้จังไหน
กิน
น้ำมันทำไมไม่ใส่อ่ะ
กินอันเก่าละ แล้วก็เอ่อแกงไก่เอา
อืม
เอาอีกบ่
อืม อืมอืมเดี๋ยวไปล้างน้ำมัน
เอาอีกบ่แกงไก่
อืม
หนูทอดอยู่
เมื่อย เราเมื่อยก็ให้เรากิน ข้าวตอนแรกว่าสินั่งพักก่อน เราก็เลยว่าค่อยกินข้าวเลย คือมื้อนี้มาช้าอยู่เด้นี่ ปกติ ปกติมาตั้งแต่เที่ยง
เฮ้ยเพิ่นมุ่งอ่ะมาให้เรา
อ่า มุงแล้วหรอบ่
เพิ่นมุ่ง น้ำมาให้เราไม่พอ
อืมแผ่นอันนั้นบ่ฮ้อนบัดโธบ่สังกะสี
จับเล็กมันลวกมือเลย
หั้นแหล้ว
รุ่นไหนละบ่ายสามถึงนั่นคือมุ่งมัน
ไปเฮ็ดหยังคั่น
บอสมือนี่ มุ่ง
แม่ถ่ายพ่อจ๋าค่ะถามพ่อจ๋า
พ่อจ๋า
มุงอย่างเดียวติมื้อนี้
อืม
อืม
ไป
เบิ่งพี่น้องว่าผัวข่อยจ่อยบ่ <laughs> ข่อยเฮ็ดงานสิบเกือบสิบมื้อผัวข่อยลงโตคัก โอ้ยอันนี้ก็ยังอีหยัง <laughs> ยังอีหยังนี่ เฮ้ย เฮ้ย แล้ว
เจ้าได้ไก่มาใส่ไหม
ไก่ในเย็นดิ ปีอัน นึงน่ะแหมข่อยก็มื้อเช้าข่อยเขาข่อยก็เลยดูมา มาต้มใส่ฟักแซ่บ
เอาขึ้นเป็น
เนาะ
อืม
เนาะพ่อเนาะ เฮ็ดส่ำนั้น
ต้มใส่ผักกาดดอก มี ฟักบ่
ฟักอยู่
เออต้มใส่ฟักก็ได้เพื่อ
ว่าเออจืดไว้ทาตาน้อยกิน
ถุง ถึงดี
อืม เพราะว่ามันเป็นเล้งมันเป็นข่อยเลือกเนื้อหลายๆมันจั่งได้แทะแหน่แหน่
ไปป้อนลูกก็ได้ครับตั้ง
ข่อยก็ว่า ลาบเรา
จะเปิดนะ
เออข่อยว่าใส่นี่เดี๋ยวไปเอามาใส่อยู่ ข่อยว่าสิเอาเนเน่นอนสิล้างถ้วยล้างถ้วยล้าง
หรืออยากไปแบบแปลเราแบบตัวไม่พอแล้ว เอาแบบตัวนะ
เนเน่ก็เป็นเพราะเนเน่แม่ก็เพราะแม่
โอ้ ลาบขัวใช่ อืมมันมาแม่ แม่มันขัวแต่มัน
นั่นนี่ แน่ไหม ไปพี่น้องอันพี่น้ำมาใส่ห้องน้ำก่อน แล้วก็สิเก็บไปไปทะ อันใดพอล้างก็ล้าง อย่างอื่นก็เฮ็ดเบิดเรียบร้อยแล้วเหลือ ล้างของบางบางก็หุงเฮ็ดแนวกินส่ำนั้นล่ะก็คลิปนี้
เป็นเรื่องกินยังจะ
<laughs>
บังแล้ว
นี่ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้ากินข้าวแบบน้ำตา พักเที่ยงจ้า